เรื่องเฮอร์คิวลิสกับคนขับรถม้า ชาวนาขับรถม้าของเขาผ่านโคลนตมหลังฝนตกหนัก โคลนนั้นลึกมาก จนฝูงม้า ลาก สัมภาระ ไปไม่ไหว เมื่อ ล้อข้างหนึ่ง จมลงไปใน หล่มโคลน ชาวนา ปีนลงมาจากที่นั่งและยืน อยู่ข้างๆรถม้า เขาได้แต่ มองดู โดยไม่พ ยายาม
พยายาม
แม้แต่จะออกแรงสักนิด เพื่อ
ชอ
ฉุด เพื่อฉุด มันขึ้นจาก หล่ม
ที่พี่ภูอ่านแบบเนี้ยลมเนี่ย
ลม
อืม
เขาตะโกนร้องเรียก เฮอร์คิวลิส ให้มาช่วยเฮอร์คิวลิสปรากฏ กาย
ปลา
ปรากฏกาย ขึ้นจริงๆ และ กล่าวว่าจงเอา บ่าของเจ้า สอดไว้ใต้ล้อ รถ
รถ
รถ และ
กระ
กระตุ้นม้าของเจ้า สิ ข้าไม่ช่วยเจ้าหรอก
รอก
โอหรอก
อ่า
ก็หลอกก็ได้นี่
หอแล้วมีรอเรือด้วยไงหอรอองกรอ
ถ้าเจ้าไม่ พยายาม ช่วยเหลือตัวเองเสียก่อน เมื่อชาวนา สอดบ่าเข้าไป ใต้ล้อรถ
รถ
โอ
ตัวรอเรือต้องมีเขียนรอ
และ
กระ
กระตุ้นม้า รถม้าก็ขยับไปข้างหน้า ในทันใด
โอเคครับ